ศัตรูจะปรากฏตัวในอีกสามวินาทีสู้กับศัตรูไปด้วยกันเหมือนว่าจะมีข่าวดีนะ keep going tom's ทางที่เราเลือกเดินรวยที่สุดไหมเห็นกันเข้าไปในหลอดเลือด กาปิดบ้านงั้นเหรไม่ใช่สำหรับนา เส้นทางที่เราเลือกเดินล้วนมีจุดหมายเดียวกัน 太什么了！ 울트렛. <놀람>